สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่อยู่กับผมสารวัตรแจ๊ะนะครับเดี๋ยวผมไปใส่แว่นกันนี่เอาให้เหมือนสารวัตรแจ๊ะจริงๆใส่แว่นแล้วมันก็ต้องมีหน้ากากเว้ยสารวัตรแจ๊ะเขาใส่แว่นแบบเป็นแว่นกรองแสงอะแว่นใสอะนี่ใส่นี่นึกออกมั้งไอ้เหี้ยไม่ใช่สารวัตรแจ๊ะแล้วคุณนึกว่าเจ๊ไฝอะนี่ไงสารวัตรแจ๊ะเขาใส่แว่นนี้ แจ๊ะอะไรแจ๊ะอะไร
แจ๊ะลั่นทุ่ง
แจ๊ะ อยากเปลี่ยนทรงผมอ่ะ
อันนี้สารวัตรโจ้เหรอแล้วมึงปิดตาเลยมึงจะจับผู้ร้ายได้ไหมเนี่ยมองเห็นป่ะเนี่ย
เออมันจะด่ากันเนี่ย
คือตอนนี้รถเราหายเว้ยรถเราหายเพื่อน เราต้องวิ่งอ่ะ <laughs> วิ่งแบบพี่ตูนอ่ะ ฮัลโหลครับหยุดครับสืบนครบาลหยุดหยุดยกมือใช่เราไหมครับชื่ออะไรแนะนำตัว
ครับ ชื่อบูบี้เมโลลี่ครับ
นี่หรือเปล่าเนี่ยคนนี้หรือเปล่าที่ไปขี้ในตู้โทรศัพท์อ่ะแล้วใช่เราไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เฮ้ยผมทำอะไรผิดละ
จ่ายจบไหมก็คุณเพาะเห็ดขี้ควายขายอ่ะ
มันผิดกฎหมายรู้ไหมนี่
จ่ายจบเท่าไหร่ครับ
จ่ายจบ500 500เรื่องเงียบแต่ถ้าเรื่องถึงผบ.ใหญ่นะ5,000อ่ะ
แพงจังอ่ะ
เออเอามา500จบเลยสารวัตรแจ๊ะจะปล่อยไปให้ว่องเลยให้ว่องเลยถ้างานนี้ถึงผบ.ใหญ่เรียบร้อยนะ 5,000 โอ้โห thank you for watching ขับรถสะดวกครับพี่ชายเดินทางปลอดภัยไร้รอยสอดขอเต็มฝืนฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะพี่นะไป
ครับพี่
ครับพี่ครับพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยหากินอย่างง่ายเลยพวกเราแม่งสุดยอดว่ะสารวัตรแจ๊ะแจ๊ะอะไรแจ๊ะอะไร
แจ๊ะลั่น
ทุ่ง
ไลท์สไนเปอร์ตอนที่กูนั่งซุ่ม
มากูเป็นสารวัตรแจ๊ะจริงๆละ พร้อมลั่นเลยพร้อมแจ๊ะไอ้เหี้ยแต่ผมข้างหลังมันหลุดไวตูนไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่ารีบไป airdrop เหรอเหี้ยเดี๋ยวจะไปไม่ทันเนี่ย F7 F7 เพื่อนเทอมนี้มันระบบ F7 ไป airdrop ไหนวะ อันไหนวะเนี่ย event zone เราอยู่โรงเรียนไหนเราต้องไปตามอันที่โรงเรียนนะครับน้องๆ อุ้ยโอ้โหกูเกือบตายเอากูตายเลย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ไอ้ตรงหวานจีบสาวเนี่ย
มาดูสุดหล่อผมเนี่ย
<coughs> หยุดครับหยุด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  สืบนครบาลหยุดครับยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นสืบนครบาลครับจะจับ2คนนะครับข้อหาสวยเกินต้านครับแต่ล่านเกินไป <laughs> โทษจ่าพ่อมึงอะกูสารวัตรไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
ที่อย่างนี้ก็ห้านะ
พี่เล่นแรง
เฮ้ยเขาถามเนี่ยคุย
อะไรนะครับอะไรนะครับ
พี่ชื่ออะไรกันบ้างอะ
ชื่อสารวัตรแจ๊ครับน้องอะชื่ออะไรครับ
เมลอนค่ะ
ว้ายเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเอางี้หนูรู้ไหมทำไมพี่ถึงชื่อสารวัตรแจ๊ะ
ทำไม
เพราะพี่ชอบแจ๊ะ
แจ๊ะลั่นทุ่ง
แจ๊ะลั่นทุ่งแจ๊ะลั่นทุ่ง โอ้โหมันด่าเราหื่น
เสียงวัยรุ่นบ็อกซิ่ง
จะไปนี่ให้
ไปเว้ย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 เอาเว้ยชาชื่นเว้ยแจ๊ะชาชื่นเว้ยไอ้เหี้ยผิดอันผิดอันผิดอัน ตายหนึ่ง
แก่อย่าติดเลย
เอาขอโทษ
มาแล้ว
จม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 
กูอีโมตัวปืนแน่ตายตายตัวปืนตายตัวปืนตายเหี้ย kill feed ขึ้นรัวๆ นี่ไงตายอีกตายอีกโอ้โหเหี้ยสารวัตรแจ๊ะยังโหดอ่ะ กูบอกเลยถ้าไม่เป็น
เยอะเยอะเยอะ
ระดับหนึ่งตายตายตายเยอะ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 
ไอ้
เฮียสารวัตรแจ๊ยังโหดเลยเฮียไม่น่าไปเป็นตำรวจเลยน่าจะเป็นเด็กช่างต่อ นี่ไงสารวัตรแจ๊แจ๊อะไรแจ๊อะไรแจ๊ลันจง เอ้าไอ้เฮียตูนเด็กดูเยอะ มาเด็ จ้วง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 หูจ้วงท้อง
อุ้ยตายยืดตายยืดเหี้ย ตีกันหุ่นนี้จัด กูตาย กูสี่ตำรวจ
สารวัตรแจ๊ ตาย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 
เฮ้ยมึงเอาซ่อมมาแทงกับเหี้ยอะไรวะ
ไอ้โบโบโบชุบเพื่อนในนะตีหัวเพื่อนนะชุบเพื่อนพ่อตายนะ
ตายตายตายโอ้โห ไอ้เหี้ยสารวัตรแจ๊ยังโหดเลย
ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้ว
สารวัตรแจ๊โหดมากสารวัตรแจ๊โหดมาก
เออมึงเออหรือเปล่าเนี่ยมึงเอาสมองตัวไหนคิดเนี่ยเหี้ยตอง
ตายโอ้โหสารวัตรแจ๊
โว้ยผมพวกมีอาการหน่อยสัตว์เยี่ยมน้าเผื่อเว้ย
เฮ้ยกูโดนเพื่อนนะนี่เม ไปนี่ก่อนไปเปลี่ยนพายเด็กเด็กใหม่ไปเปลี่ยนชุดก่อนน้อง
ไปครับพี่ครับ
น้องชื่ออะไรน้อง
ชื่อวูเวอรีนนะพี่
วูเวอรีน
เฟอร์ลี
เฮ้ยเอ้ยมึงตั้งแก๊งกับตันอเมริกากูเลยไหมล่ะ ว่าแม่งคนละศาสนาวะคนละจักรวาลเอางี้เดี๋ยว แบบเราหาเหยื่อเราเลยแล้วกันนะเอาแบบจู่โจมแบบรวดเร็วนะแบบหน่วยสวัสดอะไปแถวไหนดีวะแถวไหนมีคนมาเพื่อน
นางเรียนเลย
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่นี่ ฮัลโหลจอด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 ครับจอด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 หยุดก่อนคุยกันก่อน อยากโดนตรวจอะไรครับ นี่ไง หยุดหยุดสืบนครบาลหยุด
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
ยกมือขึ้น
ยกรับยกครับยกครับยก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 
ใส่พระอะไรเนี่ยพระรอดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับมึงตลกเหรอพระรอดแต่วันนี้คนไม่รอดเลยพวกมึงกระทืบมันดิ
ใจเย็นครับพี่
กระทืบมันกระทืบมันเลยตีมันเลยไม่ต้องสนใจ เออเยี่ยมงกวนส้นตีน เอามันเฮ้ยมึงอย่าตีกันเองเฮ้ยมันสู้คนมันสู้คนมันสู้คนเอางี้
สู้เหรอ
เดี๋ยวกูช่วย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  อันนี้มันเป็นนักสู้พลังข้าวเหนียวกูบอกให้หยุดสืบนครบาลมึงจะไม่ได้ทำโอลิแฟนอ่ะ เฮ้ยมันตีกู
เจ๊ไปเย็ดเด็กอ่ะเย็ดแม่ปากกูยาวเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไม่ปากกูยาวมันปากกูใหญ่เฮ้ยตั้งใจหน่อย เฮ้ยเนี่ยมัน
ไปไหนมานี่ดิ
มึงสีไปใส่เอ้ย
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยหน่อยจุ๊บหน่อยหรือว่ากูยิงเนี่ย
ยิงไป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 กูชุบ
มึงอย่า
ชุบ CIA ด่วน
นี่นี่นี่ชุบ CIA ก่อนชุบ CIA ก่อน ชุบเลยชุบเลย
เฮ้ยมึงเย็ดแม่
มึงจะหยุดไม่หยุดไม่หยุดกูยิง เมื่อกี้มึงทำไปทำไมอารมณ์ชั่ววูบใช่ไหม
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไล่สัตว์
ทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งกระทงเอามัน
ของยา
หลักพยางค์นะ
ไอตัวนี้ตรวจฉี่ไอตัวนี้อันนี้ต้องตรวจฉี่มันนะเนี่ยไอตัวนี้ต้องตรวจฉี่เนี่ยถ้าตรวจฉี่ไม่เจอต้องตรวจขี้
ครับพี่
ตายไหม เฮ้ยมึงเอามันให้ตายดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแก๊งเราจะตายกันเอง
ยอมดิ
เฮ้ยยอมมานี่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 สืบนครบาลมานี่เลย มานี่เลย
ไปครับเข้าข้างทางเข้าข้างทาง
มา
ไป
หนึ่งเลยนะคดีมึงนะเพราะเหตุขี้ควายขายสองขี้ในตู้โทรศัพท์สามทำโอลิแฟนนะไม่พากผู้เยาว์แต่พากผู้ใหญ่ อย่างนี้มึงจะจ่ายจบไหมลงมาดิลงมาตรวจเยี่ยวดิมึงอ่ะปาก
อันนี้เพื่อนผมครับอันนี้เพื่อนผม
อ๋อเพื่อนเราเหรอลงมาด้วยกัน
คดีคล้ายกันครับอันนี้คดีคล้ายกัน
คดีคล้ายๆกันทำโอลิแฟนเนี่ยมึงเนี่ยขุดเหลืองในเหมืองทองสองคนมึงเนี่ย
ใช่ครับ กันครับ
เอาทะลึ่งเหรอครับ
อ้าวทะลึ่งเหรอไอ้สัตว์ตลกกับเจ้าหน้าที่เหรอ
มีปากมีเสียงมีเสียง
มีปากมีเสียงไอ้สัตว์สารวัตรแจ๊นะมึงตลกเหรอฮะมึงอยากรู้ไหมแจ๊อะไรอ่ะ แจ๊
รออะไรอะไปดิ
ไปหนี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 
ยิง
ฮัลโหล
หยุดครับหยุดครับโหลครับ
หยุดครับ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 หยุด
หยุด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 สืบนครบาลหยุด
หยุดครับหยุด
หยุดสืบนครบาล ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ยกมือครับ
ยกมือครับยกมือครับยกมือยกมือ
ไม่ให้ความร่วมมือนะ
เบียวอะไรเนี่ยเบียวอะไรเนี่ย
เบียวคุยมึงอะเบียว กระทืบมันดิสัตว์ มันด่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันด่าสารวัตรแจ๊ะเอ้ยมึงเอามันดิ
มันด่ามันด่าเอาดิ
นี่ไงนี่ไงเอ้ยปล่อยมันทิ้งไว้นี่แหละ เบียวคุยอะไรสัตว์กูไม่ได้เบียวกูเป็นหนึ่งเดียวกับไฟไหม
น้องสาวไว้ครับครับ
โอ้ยจนเสา ฮัลโหลหยุดครับหยุด
ครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับ
ดาวทวิตป่ะครับเนี่ย
ฮัลโหลหยุดครับ
ครับครับเอาหายอ๋อ
ฮัลโหล
ครับหยุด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 ครับเอา
ได้ยิน
ไม่ฟัง
ได้ยินกูป่ะ
ครับโหลครับหยุดนะ
เอาเอาเอา
เอา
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 ตกแมปเลยบ้างเนี่ย
เอา